โอเคครับ วันนี้นะฮะ เรามาทำอะไรกันต่อ
พื้นใหม่มาอีกแล้ว
พื้นใหม่จุดเดิมที่เราบอกเราจะทำให้มันยาวนะฮะ
ของใหม่ของใหม่
วันนี้เราเตรียมพื้นผิวไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมาอธิบายขั้นตอนแล้วนะถ้าใครอยากดูขั้นตอนก็ไปดูจากคลิปก่อนหน้าเลยนะฮะ
ซ่อมรอยร้าวอะไรอย่างนี้
ใช่กดไปที่ช่องนะครับ แล้วกดตรงวิดีโอนะฮะ มันก็จะขึ้นคลิปมา ก็ไปดูคลิปก่อนได้เลย อันนี้นะ เราเจียไว้ละ เจียซ่อมไว้ละรอยร้าวนะครับ ต่อไปนะฮะ เราจะกิ้ง SW03-1 นะฮะ ตัวนี้ เพื่อป้องกันน้ำที่ขึ้นมาจากข้างใต้นะครับ เหมือนเดิมเลย จัดไป โอเค เรียบร้อยนะฮะ ทิ้งเอาไว้อย่างน้อย 4 ชั่วโมง แล้วค่อยมาลงอีกทีหนึ่งนะฮะ
A few inches later.
อันนี้ลูกสองครับผม
เราทิ้งไว้4 ชั่วโมงละ
ครับผม
โอเคครับ นี่เราจะมาเริ่มทำพื้นกันแล้วนะ
ครับผม
วันนี้เราจะทำอะไร เดี๋ยวอุบไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทาน้ำยาประสานนะฮะ ตามขั้นตอนที่ปกติเราทำนะ แต่พื้นเราจะเป็นปูนยังไง เดี๋ยวเราค่อยบอกนะ โอเคครับ ก็ทิ้งเอาไว้แป๊บหนึ่งนะฮะ ให้น้ำยามันเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยเอานิ้วมาแตะดู ให้มันหนึบๆ
Much, much, much later.
โอเค ได้แล้วครับ
หลับตาฉับได้ตอนเนี้ยหลับตาฉับแล้ว
แตะดูเนาะ หนึบๆนะ
ได้
เริ่มหนึบๆ ไม่เหลวแล้ว ก็ นี้เราจะใช้ตัวไหน
สีอะไร
สีขาวนะครับ
อ๋อสีขาว
สกิมพื้นสีขาวนะฮะ SK03W ครับ
ก็ยังไม่แปลกนะ
ยังไม่แปลก เดี๋ยวความแปลกมันจะตามมาอีกทีหนึ่ง
มัน มันก็ยัง
รอดู รอดู
ดูปกติอยู่เลย
ก็ผสมมาแล้วนะฮะ สัดส่วนตามปกติแล้วนะฮะ ปูน 2.5 น้ำ 1 นะครับสำหรับชั้นแรกนะฮะ ลุยกันเลย ประมาณนี้นะเนื้อ
นี่ครับขาวจั๊วนะ
ประมาณนี้นะฮะ ลุย โอเคนะครับเรียบร้อยชั้นแรกนะฮะ ประมาณนี้นะ เราก็จะฉาบให้มันหนาหน่อยเนาะชั้นแรกเพราะว่าพื้นมันดำๆนะ แล้วตัวนี้มันเป็นสีขาวนะครับ ถ้าจะกลบให้มัน มิดหน่อยก็ฉาบให้หนานิดนึงนะฮะแล้วค่อยเอากระดาษทรายลูบให้มันเรียบเอานะครับโอเคก็ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาลงชั้น2อีกทีหนึ่งนะครับ
2,000 years later.
เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แว่นนะฮะเพราะว่า มันขาวมากโฮโม
ครับ
นะฮะ แสบตามาก
สะท้อนเนาะ
ใช่สะท้อนแรงมากโอเคเดี๋ยวเรามาเอากระดาษทรายเบอร์180มาลูบกันนะฮะ ให้มันเรียบ โอเคขัดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็ กวาดแล้วเนาะฝุ่นอันนี้ไม่ล้างน้ำเนาะ ขี้เกียจรอมันแห้ง เดี๋ยวเราจะโชว์แล้วว่าเราจะทำอะไรกับมันนะฮะ
ไม่ใช่พื้นขาวๆธรรมดาอยู่แล้ว
ชั้น2นะฮะเราจะใส่อันนี้ปึ้ง
อันแน่คืออะไร
กากเพชรนะฮะ
อ๋อ
ดู
หลากหลายสีเลย
แต่นี้มันจะเป็นแบบผงละเอียดนะ
เออเม็ดละเอียดเลย
ที่เขาขายกันนะฮะใน Shopee ผมก็จะเห็นว่ามันมีแบบ มิลหนึ่ง2 มิลอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบละเอียดเลยนะฮะเล็กกว่านั้นนะครับ ก็หาซื้อกันได้ใน Shopee Lazada ก็ได้นะฮะ
เออ
นี่ฮะสีที่เราเตรียมมา สไตล์ RGB นะฮะ <laughs> สาย RGB ที่กำลังฮิตอยู่นะครับตอนนี้
เออ กะใส่ทุกสีเลยใช่ไหม
ใส่ทุกสีไปเลยอย่างละหน่อยนึงหน่อยนึงนะฮะที่เราทำก็คือเราผสมกับปูนตอนทำชั้น2นะครับเพราะว่าชั้นแรก
โอ้โห
เราถ้าเราไปผสมไปมันก็โดนทับไปในชั้น2เหมือนกัน
โดนกบ เออ
ฉะนั้นเรามาผสมตอนทำปูนชั้น2ครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นไงมั่ง สัดส่วนไม่มีนะครับเอาตามสมควรแล้วกัน
กะเอามั่ว
พอดีพอดีแล้วกันอย่าไปเยอะกว่าปูนก็โอเคนะ
เออ
อ่ะลองดู มาครับสีขาวนะฮะ ขั้นตอนการทำงานต้องระวังเรื่องคราบสกปรกหน่อยชั้นแรกก็ไม่เป็นไร
อ่ะเขาเตือน
ชั้นแรกอะโอเคเลอะได้เพราะเดี๋ยวเราทับชั้น2ใช่ไหมแต่หลังจากชั้น2อะคุณต้องระวังเรื่องความสกปรก
เออ
นี่ฮะ เฮ้ยโอริโอ เรียบร้อยครับชั้น2นะฮะประมาณนี้นะ
เป็นสีอะไร
คุณเห็นความวิบวับไหม
ไม่เห็นเลย
ต้องดูของจริงนะในกล้องมันอาจจะไม่เห็น
มัน ใช่มันต้องดูแบบ
เนี่ยผมอยู่มุมเนี้ยเห็นเลย
เขาเรียกอะไรย้อนแสงอ่ะดูมุมย้อนแสงอ่ะ
มันเป็นเหมือนสีลุงๆประกายขึ้นมาเลย
เป็นแบบ
นะฮะ
เกล็ดวิบๆเลย
แต่จากสีขาวมันก็จะสีมันก็จะดูเทาขึ้นนิดหนึ่งนะ
ใช่
เดี๋ยวเรารอมันแห้งก่อน แล้วก็เรามาดูกันนะฮะตอนเคลือบออกมาแล้วจะเป็นยังไง
A few moments later.
เอาครับแห้งแล้วเรียบร้อยชั้น2นะฮะ ประมาณนี้นะ มันก็เป็น texture นะ คล้ายๆเม็ดทรายละเอียดนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีประกายของมันนะฮะ แต่คุณต้องใส่แว่นมองนะไม่งั้นจะหน้ามืด <laughs> ต้องมาดูมุมที่แสงมันส่องกระทบมามุมนี้จะเห็นประกายเลย
ครับ
แต่ในกล้องผมไม่รู้นะเห็นไหม
เห็นปะ <laughs> ไม่เห็นอะไรเลยวะพี่
ไม่เห็นเลย
ขาวจั๊วะ
สว่างแสบตา นะฮะเดี๋ยวเราก็มาเคลือบกันแล้วกัน เคลือบ SS 400นะฮะเพื่อป้องกันพวกคราบสกปรกนะฮะ โอเคครับ ก็ ตอนแรกมันเคลือบออกมาเสร็จนะฮะผมว่าประกายมันหายไปหน่อยหนึ่ง ก็เลยลองสูตรนี้ฮะ เอากากเพชรเลยนะฮะใส่ไปกับตัวน้ำยาเคลือบ SS 400เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลองเคลือบกันดู ผมว่าน่าจะขึ้นเยอะเลยแหละคราวนี้ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะ สำหรับพื้น RGB ของเรา <laughs> ก็วันนั้นขั้นตอนมันยังไงนะ เราเอาผงกากเพชรใช่ไหม
ใช่
ผสมไปในปูน
เออ
แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ประกายเท่าไหร่นะ
ใช่
เราเลยเอามาผสมใน SS 400นะฮะ
ตัวเคลือบเรา
แล้วเราก็กิ้งเลย
ก็คือเคลือบสามชั้นเนี่ยคือเราก็ผสมไปทุกรอบเลย
ใช่อย่างนั้นนิดละหน่อย นี่เป็นอย่างนี้ฮะ
ออกมาลายๆนิดนึง เหมือนเป็นทรายๆหน่อยนะ
มันก็จะมี เม็ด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 เนี่ยเห็นไหม
มีความเป็น
ของไอตัวกากเพชรอ่ะ
สากๆเม็ด
แล้วรูปดูก็จะ มีทรายๆนิดนึง เนาะ
ๆไม่นิดนะหยาบเลย
กลายเป็นหยาบนิดนึงนะฮะ
กลายเป็นดูเป็นพื้นหยาบเลย
ดูมี texture นะ
แต่เงานะ
แต่มันเงานะฮะ
ถ้าเราไป
มันเงาวิบวับอยู่นะ
ดูย้อนแสงเนี่ยมันยังเงานะ
ในกล้องไม่เห็นแต่ในของจริงมันก็จะเป็นแวบแวบแวบขึ้นมานะฮะ ลองเอาน้ำดูดิลื่นป่าวะ
เราจะเทสว่ามันยังกันน้ำได้อยู่ไหม กันได้นะฮะ
กันได้
กันน้ำแล้วก็ไม่ลื่นด้วย
ลื่นน้อยลง
ลื่นไหม
ไม่ลื่นเท่าไหร่
เทียบกับเคลือบ SS 400 ธรรมดาก็น่าจะลื่นกว่า
แล้วกากมันเกาะไปกับน้ำยาดีนะ
ไม่หลุดเลย
ลองถูๆครับ
คือ
ถูๆก็กากไม่ติดออกมานะ
เราใส่ผงมันไปเยอะมากเลยนะแต่แบบ ไม่ติดมือมันหลุดออกมา
สรุปผมว่านะฮะ ไม่ต้องไปผสมกับปูนครับ
อ๋อไอ้ผงอะเหรอ
เอากากผสมกับน้ำยาไปเลยฮะ
อ๋อ
ผสมกับ SS 400 ไปเลย แล้วก็ทาเลยนะฮะ
เคลือบข้างหน้าเอาประมาณนั้นประมาณนั้น
ใช่ใช่ เคลือบทับหน้าเอาอีกทีหนึ่งโอเค คลิปหน้า ทำอะไรต่อดี
นั่นน่ะสิ ทำอะไรดี
เดี๋ยวบอกอีกทีแล้วนะฮะ ก็มีล็อกยาวเลยนะฮะยาวไกล
มีพื้นที่ให้ทำอยู่
ครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับมีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับขอบคุณครับ